ラーニング完了。
สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว DX ชุดพิเศษจากเรื่อง Kamen Rider GENM Smart Brain และวิกฤตแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ที่ประกอบไปด้วย Genm Musou Gashat Thousand Arc Progrise Key และดันคุโรโตะ Progrise Key ซึ่งก็ไม่ได้มีการวางขายแบบปกติทั่วไป จะต้องสั่งผ่านทางเว็บ พี บันไดเท่านั้น แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider GENM MUSOU GAMER และ GENM MUSOU GASHAT ด้านข้างก็จะเป็นบทพูดของดันคุโรโตะที่บอกว่าแกได้คาดการณ์ตอนจบนี้เอาไว้หรือเปล่า ส่วนอีกด้านก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Thousand Arc และ Thousand Arc Progrise Key ด้านข้างก็จะเป็นบทพูดของอามัตสึไกที่บอกว่าฉันจะกลายเป็นตัวตนแห่งความชั่วร้ายเพื่อเส้นทางแห่งอนาคตของผู้คน และด้านบนก็จะเป็นการปะทะกันของ Kamen Rider GENM MUSOU GAMER กับ Kamen Rider Thousand Arc สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาเริ่มดูกันที่ Genm Musou Gashat ที่ยังคงมาในธีมสีม่วง สีประจำตัวของ Kamen Rider Genm ด้านหน้าก็จะมีรูปของเกมนี้ Genm Musou สำหรับคำว่ามุโซก็แปลได้ว่าไร้ผู้ต้าน ลวดลายด้านบนและด้านหลัง สวิตช์ปิดเปิดก็จะอยู่ที่ด้านล่าง ด้านหน้าก็จะมีคำว่า Genm Musou สำหรับลูกเล่นของการ์ดแชทชิ้นนี้ก็คือ ด้านหน้าสามารถหมุนได้ และปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง แล้วก็มาลองเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นแม่พิมพ์ของกาแชทชิ้นนี้ อย่างกาแชทเกียร์ดูโอกันบ้าง ก็เรียกว่าตัว body เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้านบนจะเป็นลักษณะเหมือนกับกาแชท Mighty Brothers Double X นะครับ แล้วเราก็มาลองฟังเสียงกันดูเลย
ゲンム無双、ゲンム無双、ゲンム無双。ラーニング完了。ブレード無双。変身。このエンディングが君に予測できたか。これで君の会社は私のものだ。ポーズ。
無駄だ。これが父と私の愛の結晶。新たな時代を司る力だ。私は知ったのだ。愛こそが私のエンディングを変えることを。ふん、興味ないな。私はただ私の才能を探求するのみ。今日からここが私の会社だ。ようやく復活したよ、パパ。ゲンムの時代が。さあ始めようか。私自身が主人公となって天下統一を果たす究極の人生ゲームを。これがゲーム無双ガシャットの実力だ。私を誰だと思っている。ゲーム無双は主人公の栄光が約束されたゲーム。この私のエンディングにゲームオーバーという概念は存在しない。私の会社を返せ。黙れ。私の愛は誰にも奪わせない。おう、仮面ライダーか。ゲンム無双のエンディングはただ一つ。人生の栄光、ただそれだけ。ブレード無双変身。ゲームスタートだ。主人公の栄光は約束されている。エンディングを決めるのは私だ。
บทพูดของดันคุโรโตะก็จะมีถึงแค่ Kamen Rider Outsiders ตอนที่ศูนย์นะครับ
ゲンム無双。
แล้วเราก็มาแปลงร่างกันต่อเลย
ゲンム無双。ブレード無双変身。
และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider GENM MUSOU GAMER สำหรับคำบรรยายก็คือ มุโซ level up ไขว่คว้าตอนจบที่สง่างาม ประธานผู้อัจฉริยะในร่างสีดำ เกรดมุโซ เกนมุ และการใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งการใช้ท่าไม้ตายก็จะมีเสียงพิเศษที่ออกมาแบบแรนดอมด้วย
ゲームクリティカルフィナーレ。栄光の一撃。ゲームクリティカルフィナーレ。栄光の一撃。
ก็จะมีต่อท้ายด้วยคำว่าการจู่โจมอย่างสง่างาม และอีกลูกเล่นหนึ่งของกาชาชิ้นนี้ก็คือการ pause เกมหรือว่าหยุดเวลานั่นเอง ก็ทำได้โดยการหมุนที่หน้าปัดของกาแชท และหมุนอีกครั้งเพื่อทำการ restart ซึ่งในระหว่างการ pause เกมก็สามารถใช้ท่าโจมตีได้ด้วย และก็ยังคงมีเสียงพิเศษที่ออกมาแบบแรนดอมเหมือนเดิม และอีกหนึ่งท่าสำหรับคนที่มีสล็อตท่าไม้ตายของกาแชทเกียร์ดูเอล และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของเกนมุมุโซกาแชทก็ต้องบอกว่ามีลูกเล่นไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับส่วนใหญ่จะหนักไปทางการเล่นบทพูดซะมากกว่าส่วนในโหมดแปลงร่างผมก็แอบเสียดายตรงที่น่าจะมีโหมดแบบ Memorial แบบที่มีบทพูดติดมาด้วยพอมีลูกเล่นแค่นี้ผมก็แอบรู้สึกแห้งๆไปนิดนึงซึ่งเกนมุมูโซกาแชทก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของชุดนี้แล้วถ้าใครอยากจะหาแยกก็อาจจะต้องจ่ายแพงกันหน่อยเพราะคนส่วนใหญ่ก็อยากเก็บแค่กาแชทตัวนี้เท่านั้นยังไงก็ลองพิจารณากันดูถ้าชอบก็สะสมถ้าไม่ชอบดูรีวิวก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ